เนาะ มันอีหลีเก้าสอง
เอาสอง มองนี่เคยมันเก้าสอง
ว้ายมันมันเก้าสองแท้ๆเลย
โอ้สองกอง
เออสองกอง
อ่า
อันนี้ก็แบงค์สองใบ
โอ
เออ้
แบงค์สองใบ
เคยฟังไหม
อ่ะ
อืม
เจ็บเจ็บเคยฟังไหม
เป็นไงครับผม
ยังไม่ได้ฟังเลยพ่อ
รอแปดเอาอันแบงค์ยี่สิบให้สองใบ
อืม
นั่นก็ไม่สองอีกคือเก่า
โอ
อ้ืม
เออ
ถ้าถ้ามันตามความคิดของเจ้าของเนาะ
อืม
ก็ต้องสองสี่นี่แหละวะ
ฮะ
ถ้าตามความคิดนะ
อืม อ่า
แปดสองสี่นี่นะ
แปดสองสี่เลย
แปดสองสี่เลย
อ่า
เพราะว่ามันมันมันมั่นคงคือสอง
โอ้แบงค์
มั่นคงคือสอง
แบงค์ยี่สิบสองใบ
แบงค์ยี่สิบสองใบก็เหมือนกับเงินสองกองนั่นแหละ
โอ้
ยังมาย้ำว่าเออยังไงก็อย่าลืมเนอะมันจะ แบงค์แบงค์มาย้ำว่าแบงค์ยี่สิบสองใบ
อ่ะ ครับ อืมสองสี่ว่าสองศูนย์บ่
สองศูนย์ได้ไหม
นั่นแน่เขาก็โทรมาก็ว่ามันจะมาสองสี่ซะบ่
อ่า
เอฟซีก็ว่างสันบ่
อ่าฮะ
โอ
เอฟ ซีก็ว่าจะเป็นสองสี่บ่
้
บ่อันสองศูนย์นั่นแหละยังไงเองว่า
อ่า แบงค์ยี่สิบเนาะ
ตามที่เขาโทรมาเนอะ
อืม
ปู่ทำไมจะว่าเป็นสองสี่เนาะมันจะมาสองศูนย์ซะบ่
อ่า เออ
อ้าวหรือว่าจะตามหลังมาเหมือนรอบนั้นน่ะเนาะต้องดูดีๆด้วยแนวทางของปู่ฤาษีนี่
อ่า
บางทีก็ชอบจะมาตามหลังอยู่เรื่อย
ตามหลัง
อืม
ให้หน่อยๆแต่ว่า
เออเพอเพอก็ถีบหลังกันเฉย
เออ
อ่า อืม
เดี๋ยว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 หาหานั่นก่อนจะไปเอา อะไรนะ ถังน้ำมัน
มา
สักสี่ใบเนาะ
โอ้
เอาไม้ไผ่เรามันเยอะเราตัดตัดตัดมา
อ่า
โอ้
ปู
โอ้จะเฮ็ดแพ้แล้ว
เออจะเฮ็ดแพ
ยังอยู่นี่ก็มีเหรอปู่แพ้นี่
ฮะ
เออ
อยู่นี่ก็มี
เออ
มีเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
โอ้
เออ
ฤาษีแพ้
รอติดตามพี่น้อง
ฤาษีสิลงแพ้แล้วพี่น้อง
รอ รอ รอรอนายช่างมาสักหน่อยก่อน
อืม อ่ะเอาวันนี้มาตามโค้งสุดท้าย
วันนี้คงสุดท้ายก็อย่างที่บอกกันน่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะปู่
เออแบงค์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออ
เอาครับผม อ
เอฟซี
ื ม
เป็นจังไดกว่าปู่
วัน ฮะ
คือว่าสิมีหอดกลางน้ำกลางนั่งพร้อม
ก็ก็คิดไว้อยู่
อืม
โอ
อ้ืม
ปาดที่โทษปาดที่โทษ
อ่าปู่ฤาษีเสียแพร่กลางน้ำเลยพี่น้อง
อืม
เห็ดแพกลางน้ำเราจะปลูกกระต๊อบสักหลังหนึ่งที่ก้อนหินสองก้อนนั่นแหละ
อืม อ่า อ่า
เออเห็นก้อนหินสองก้อนเนาะก้อนใหญ่ๆนั่น
อืม อืม
ตรงนี้ก็เคยหมานเนาะ
ครับผม
หมานเก้าสอง
อ่าสองกอง
สองกอง
อ่า
อันนี้แบงค์ยี่สิบสองใบเนี่ยสองใบนะนี่แบงค์
อืม
นี่
ยี่สิบสองใบ
แบงค์ยี่สิบสองใบนี้ตั้งแต่ต่องวดเลยค่ะ
ใช่ใช่
โอ้ชุดต่องวดเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ตั้งแต่มหาเฮงมา ว่ามีรอแปด
อืม
เอาเงินมาให้
อืม
เนาะถ้าจำบ่ผิด
ครับ ครับผม
รอแปดในนิมิตกลางคืนมายืน
อืม
โอ้ แต่เกิดมาก็ไม่เคยพอรอแปดหรอก
อืม
รอเก้ารอสิบนี่ก็พอว่าอยู่
อ่ะ
รอเจ็ดยังไม่เคยทันเห็นเนาะอันนี้รอแปด
โอ้ อืม
รอแปดก็ก่อนรอเก้าเนาะ
ครับผม
อืม แต่รอแปดนี่อาจจะเป็นหลักให้ก็ได้เพราะว่าท่านมายืนเนาะ
อืม โอ้เพิ่นยืนไว้เพิ่นยืน
ยืนยืนแล้วก็เอาเงินส่งให้เนาะเอาเอาเงินว่างั้น
อืม
เงินรอแปดนะเนี่ยว่างั้น
อืมเพิ่นบอกป้อม
บอกพร้อมด้วยรอแปดเงินรอแปด้รูปภาพในแบงค์นี่ก็เป็นของของท่านนั่นแหละ
โอ อืม
อืม อืม
ตัวพ่อหลวงนั่นแหละ
ครับผม
แล้วคนสุดท้ายเป็นยังไงบ้างพ่อ
อืม
โค้งสุดท้ายนี่ก็ต้องแบงค์ยี่สิบสองใบนี่เรา เออ
ยังอยู่ที่แบงค์ยี่สิบเหมือนเดิม
ยังอยู่ที่แบงค์ยี่สิบเนี่ยเพราะว่าปู่ฤาษีบ่หลายใจนะ
โอ
โอ้
้
บ่มักคนหลายใจนะ
อืม
บ่แม่นว่า
เออ
ฝนมาแล้วก็ไปตามฝนเหมือนกับปลาได้น้ำใหม่บ่ได้
อ
อืม
ื
อืม
ม
มันเขามันจะดังเพิ่งพังฟ้าเปี้ยงมาจากไหนก็แล้วแต่เราก็จะเอาของเรานี่แหละ
อ่า
เออ
เออ
อืม อ่า
เลขนี้มันจะมาให้เห็นอยู่หรอกสี่กับสองนี่นะ
อืม อ่า
ก็เหมือนเดิมมั้งเที่ยวก่อนเขียนอะไรไปล่ะ
สี่มายังไงล่ะ
ฮะ
สี่เนี่ย
ฮะ
สี่มาจากไหนสี่
สองใบ
เอาสองใบ
สองใบ รวมกันเลยเป็นสี่
เป็นสี่
อ่าพี่น้องฟังเอาเด้อพิจารณาเอา
เท่านั้นน่ะแต่ว่าถ้าเราบอตีลึกอย่างปู่ฤาษีมันชอบคนคิดลึกเนาะ
อ่า
เออคิดลึก ลักพิลึกน่ะนะ
อ่า
อ่าแต่ก็ จะเอาแค่สองศูนย์ก็ได้
อืม
อ่า แต่ว่าสองสี่นั่นน่ะ
อ่า
คือวันมาวันไปอยู่นี่บ่ปัว
อยู่นี่แหละ
ชอบส่วนตัวสองสี่เอากันไว้พี่น้องสอง
อ่าส่วนตัวคน
สองสี่นี่นะ
อ่า สามตัว
พลิกไปไหน
ถ้าสามตัวล่ะ
ถ้าสามตัวก็แปดสองสี่นั่นน่ะ
เอาแปดมานำพี่น้องอ๋อพาด
อ๋อเพราะว่าล้อแปดอะนะ
อ๋อเพิ่นยืนทั้งหน้าบ่
อืม
อืม
เนาะเพิ่นต้องอยู่ทั้งหน้าเนาะ
อืม
อย่าว่ามาสี่แปดซะก็แห้วเหมือนกันนะบัดอ๋อแม่นบ่มันมีบ่นะแปดสี่
อ่า อืม ครับผม
อ่า
เอากัน
อ่ากันไว้
กันพี่น้อง
อ่ากันกันบ่เอาก็ได้
อ่ะ
แต่แต่เอาแน่ๆเอาไว้เลยสองสี่
โอ
อื้ม
อืมงั้นเดี๋ยวจะดูให้ปู่
บ่ต้องไปคิดอะไรหลาย
อืม
แต่ว่าบันแรกก็เหมือนดูอย่างนี้อยู่นะเนาะ
อื
แต่ว่ามันมีสองศูนย์เนาะมหาเฮงตีเป็นศูนย์
ม ครับ
หรือผู้ใดก็โทรมาก็ตีเป็นศูนย์คือ
อื
โอ
เก่าละ
ม
แบง้ค์ยี่สิบเนาะ
เอฟซีก็ได้
ครับ
แต่ว่ากลัวศูนย์มาบังหรือบ่บังก็ไม่รู้ละแต่ว่ายังไงก็เอาสองสี่ไว้
อืม
แปดสองสี่
ครับผม
ชัวร์ๆก็คือสองสี่
โอ้
อืม
ตัวเน้นตัวฟันได้วะเถอะ
แนวทางวันที่สิบหกนี่เหรอ
อันนี้
อ่ะ
ถ้าเขาเขาเรียกว่า บนอย่างเดียวนั่นเนี่ยของพ่อหลวงเนี่ย
โอ้
โอ้
อืม
บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดงบหน่อย
อ่าบนอย่างเดียวนั่นเนี่ยบ่มีล่างนะเนี่ยอืม
คือหมุนอยู่ในนี้ก็คือน่าจะเป็นบน
อืม
อ่า
อืม
คือหมุนอยู่ภายในสามเลขนี้เนี่ย
อืม
แต่เป็นเลขบน
อืม อืม เอาเน้นบนงวดนี้พี่น้อง
แต่ว่าถ้า
ฮะ
ถ้าอยากได้เลขล่าง
หืมตัว
ปู่ก็ว่าอยู่ตอนตอนตอนคืนวันเลขออกแล้วอ่ะ
อ่า ครับผม
คันคืนที่เลขจะออก คือมันเป็นไงฮะมันออกวันที่เท่าไหร่
โอ้
สิบหก
อ่ะอืม
หรือวัน
สิบหกคืนวันที่สิบห้าว่างั้น
อื
จะมาให้
ม
แบบนั้น
อืม
ไม่ใช่มั่วมั่วคุณบ่
อืมให้หม้อทีเพราะว่านี่เลขล่างเลยอันนี้บนอย่างเดียวนี่
เอาล่างรอก่อน
เออรอวันที่สิบห้า
อื
อืม
คืนวันที่สิบห้าห้าอย่างนี้
ม
คืนวันที่สิบห้า
เหรอ สิบหกคือออก
สิบหกคือออก
อืม
เอาแบบ ยังไงล่ะ เอาแบบต้อง ต้องแตกตื้มเลยนะเออใ
โอ้โห
โอ้พระเจ้า
ห้แล้วต้องแตกเลย
อืม
โอ้พร้อมออก
อ่า
พร้อมออกแตกตึ้ม
พร้อมบอกแตกตื้มเลย
อ่า
เลขล่างเนอะวันนั้นวัน
อันนี้เพิ่นมาเว้าบอกพ่อหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่บ่
อ่า
ไหน
เห็นว่าจะมาให้วันที่สิบห้านี่เลยใช่
ใช่ใช่
อืม
เออมามาย้ำนะวันที่มาย้ำที่ว่าเรื่องที่ว่าที่ปล่อยไปแล้ว
อืม
เออ
แบงค์สองแบงค์
อืม
ค่ะ
แบงค์ละยี่สิบสองใบเนี่ย
อ
เออื
ม
คือรอแปดมาย้ำแล้วทีนี้ปู่บอกว่า วันที่สิบห้านี่คือจะเป็นวันวันเลขล่าง
อ่า
ไม่ใช่ปริศนาเลยปู่
เป็นวัน บอ
<laughs> เออ
ไม่เกี่ยว
สิบห้าไม่ไม่เกี่ยว
อืม
โอ้คือต้องรอวันที่สิบห้าด้วย
อืม
อ่าใช่
พี่น้องเคยฟังเอาเด้อ
อืมเอาล่าง
เลขล่าง
รอเด้อพี่น้องเด้อ
รอวันที่สิบห้า
แต่ว่าสามตัวไม่ต้องรอ
อ่าไม่ต้องรอรีบหา
อ่ะชุดสามตัวไม่ต้องรอ
อืม
หยิบจับ
โอ้ลมกระสิฝนกระสิตกบาท
เพื่อโชคหมานได้เข้ารางวัลที่หนึ่งจะเอายังไงอ่า
อืม
แต่ยังไงก็แค่ สามตัวนี้เราจะหมุนยังไงก็อยู่แค่สามตัวนี้ข้าง
อืม
ข้างบนชัวร์ๆเลย
บนชัวชัว
บนชัวชัว
ชัวร์ๆที่สุด
พูดแบบพี่น้องให้เสียงลม
อ่า
แต่ว่าปู่ฤาษีถ้ามาบอกหน้าทางนี่ ยังไงมันคิดมักถูก
อื
เออ
เออ
มขึ้นมาข้างถือว่าเหรอ
อืม มาเอาสามตัว
อืม
บอก
อ่า
พอพูดเรื่องนี้ลมก็เริ่มแรง
อ่าลมมาแล้วพี่น้อง
มันสีห้ามหัวเหรอพี่น้อง
ลมแรงมายังบ่พอยังจะพายุมาอีกอะ
เออ
แต่ข่าวก็ว่าถามคนโน้นคนนี้มาก็ว่าจะมาอยู่ฝน
เออ เออ เอา
เอา
เอาลมซา
ยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี เนี่ยโชคโชคมันหมานแอดมินเอาไปเผยแพร่ก็ขอให้มีโชคมีลาภด้วยกัน
ครับผม อืม
อ่าอันนี้ บ่ได้ปิดบังแล้วก็บ่เป็นเลขลับเลขเปิด
โอ้เลขเปิด้
โอ
ไม่เหมือนใคร
เปิดเออ
เออ
ไม่เหมือนใครไม่ลับลับลิบลิบ
ไม่เหมือนใครไม่เอาเลขลับมันมันดานถูก
เออ เออ
เออเสียวเล่นซื่อๆเนอะขอโทษเนอะอย่าโกรธกันเนอะบัดเนี่ย
เออ อ่าครับผม
เฮงเฮงปังปังค่ะ
สาธุให้มันมันเนอะเฮงๆเนอะเงิน
สวัสดีค่ะ
เออ
เงินทองทองเนอะเข้ามาหา
เออ
พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนทั้งอยู่ใกล้อยู่ไกลทั้งต่างประเทศแดนไกลก็ดีที่ได้ชมบ่ได้ซื้อก็บอกว่าขอให้เบิ่ง
อ่ะ
เอ
อ๋อค่ะเฮงเฮงปังปังค่ะ
อ แล้วจะร้องอ๋อตามหลัง
เอออ่า
อืม อย่าลืมแบงค์ยี่สิบสองใบสอนกันให้อย่างดี
โอ้ โอ้
อืม
อย่าลืม
อืม อ้าวสกๆมันๆครับผม
อ๋อแค่นี้นะคงจะเห็นทุกช่องละ
อ่าเฮงๆปังๆทุกท่าน
อ่า